เรามาถูกทางไหมวะ อย่าบอกนะว่าหลงทางอะ ฮัลโหลจ้าตัวเอง จ้าจ้ากำลังไปจ้า ฮะ กะเพราหมูกรอบไม่ใส่หนัง จ้าจ้าเดี๋ยวซื้อไปฝาก
พี่ครับพี่ครับ
เฮ้ยอะไรอะไร
พี่ครับ
เฮ้ย อะไรของแกวะ อ๋อ อย่าบอกนะว่าจะมาขอเงิน ไม่มีหรอกจะไปไหนก็ไป รำคาญ เฮ้ย หลงทางก็หลงทาง ยังมาเจอขอทานอีก เฮ้ยมันซวยอะไรวะ ใครโทรมาวะ จ้า จ้ากำลังไป รอแป๊บหนึ่งกะเพราหมูกรอบไม่ใส่หนัง จ้าจ้า อ้าวเฮ้ย พูดไม่รู้เรื่องไงวะ บอกว่าไม่มีก็คือไม่มี
เอ
ยังจะตามมาอีก
อคือ
ไม่ต้องพูด มีสองมือสองตีน ให้รู้จักทำมาหากินหน่อย จะไปไหนก็ไปสกปรก เหม็น โทรมาวะ จ้า จ้า กะเพราหมูกรอบ ไม่ใส่ใบกะเพรา จ้าจ้าจ้า เอาเฮ้ย ยังไม่ไปอีกเหรอไอ้ขอทาน ก็บอกว่าไม่ให้ไม่ให้ไง ภูมิใจแล้วเหรอเป็นขอทานอ่ะ ภูมิใจแล้วเหรอมาครับ
มีอะไรก็รอสองคนนั่นน่ะ
นมัสการครับพส
เจริญพรโยม
เฮ้ย มีเฉพาะสอมีออกอ
เฮ้ยอะไรวะอก
ไอ้กับไก่สุดหล่อไง
ก็ไอ้ขอทานนี่นะสิมันมาตามขอเงินโคตรน่ารำคาญเลย อ้าววิว
อ้าววิว
เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าพวกแกรู้จักกันอ่ะ หรือว่าพวกแกเป็นมิจฉาชีพ เฮ้ยเฮ้ยพวกแกอย่าเข้ามานะเฮ้ยช่วยด้วยปลดยศปลดยศช่วยด้วย
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอวิว
ก็พี่เขาละสิ ทำของตกแล้วว่าจะเอามาคืน มาบอกว่าเราเป็นขอทานเฉยเลย ดูดิ แล้วมันขอทานตรงไหน
ถูกตรง
ทุกตรง
ดูดิแกแต่งตัวโคตรเปรี้ยวเลย
เฮ้ยช่วยเหรอที่เปรี้ยว
กินตัว
เออใช่ แกไม่ได้อาบน้ำมากี่ปีเนี่ยวิวดูสิสภาพ
โอเวอร์แค่ไม่ได้อาบน้ำมา5 วันเอง
ฮะ5 วัน
5 วัน
ก็ที่บ้านเราสิ น้ำประปาโคตรสกปรกเลยใครจะไปอยากอาบ
บ้านของพวกเราก็สกปรกเหมือนกันแต่ว่าแม่พวกเราซื้อนี่มาเครื่องกรองน้ำAJ
เปลี่ยนน้ำสกปรกให้เป็นน้ำสะอาดได้ง่ายๆ
วิธีการติดตั้งแค่เปิดฝาเอาพลาสติกหุ้มไส้กรองออก แล้วนำไปประกอบเข้ากับก๊อกน้ำสามารถปรับการทำงานได้3แบบ แค่นี้เราก็จะได้น้ำสะอาดๆไว้ใช้งานแล้ว
เฮ้ยดีเลยเราจะได้อาบน้ำสะอาดสะอาดสักที เฮ้ย ได้อาบน้ำสะอาดสะอาดแบบนี้ รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลย
เออแบบนี้สิคนดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อย
แล้วเราจะเอายังไงกับกุญแจเนี่ย
เฮ้ยนู่น
จ้าจ้าแป๊บนึงหากุญแจรถอยู่จ้ากะเพราหมูกรอบไม่เอาหนังจ้าจ้าไม่ลืมไม่ลืม ฮัลโหลจ้าไม่ลืมหรอกนะหากุญแจรถไม่เจอเนี่ย ไม่ลืมหรอกไม่ลืมหรอก แค่นี้แหละ ฮัลโหลจะโทรมาอะไรกันนักกันหนากุญแจรถก็หาไม่เจอเนี่ยอะไรกะเพราหมูกรอบไม่ใส่หนังไม่ใส่กะเพราจะบ้าเหรอทำไมไม่สั่งหมูทอดไปเลย เรื่องมากจังวะ
หากุญแจรถอยู่ใช่ไหม
เออไม่รู้หายไปไหน เฮ้ย ไอ้พวกมิจฉาชีพ แกขโมยกุญแจรถเราไปใช่ไหมแล้วจะมาเรียกค่าไถ่เราเหรอ
โวยวายจะไม่รู้เรื่อง เนี่ยเราเก็บได้เราจะเอามาคืน
อ้าวเหรอ ขอบใจมากๆนะขอโทษ ที่เรามองพวกนายผิดไป
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพวกนายอย่าเพิ่งไป
เฮ้ย เขาจะให้รางวัลที่พวกเราทำความดีแน่นอนเลย มีอะไรอีกเหรอ
รถเราสตาร์ทไม่ติดอ่ะช่วยหน่อยนะนะนะ
โธ่รู้ว่าจะเรียกมาให้รางวัลที่แท้ก็เรียกมาเข็นรถ
เฮ้ยพวกนายคุยกับใครวะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนบริษัท AJ พระเอกตัวจริง